ว้าวว้าวสายปิ๊งแล้วครับผม หลังจากที่ทำไปนะครับ ผมจะเฉลยนะครับว่ากระดาษทรายผมใช้เบอร์อะไรนะครับ โอ้ว้าวว้าวไฟดำไฟหมอง ไฟมัวไฟหมองพี่น้องเอ๋ย โอ้ อายอายสาวแน่อายสาว ไฟมัวไฟหมอง แก้ไขแบบนี้ครับ เอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำ ฟังคลิปครับ กราบสวัสดีครับชายพนมก้มส่องครับ วันนี้จะมาขัดกระจกนะครับ โอขัดไฟรถนะครับ ที่ขุ่นที่มัวนะครับ เอาแบบเนื้อๆไปเริ่มกันเลย ผมจะใช้3อย่างนะครับ นี่คือกระดาษทรายที่ผมซื้อมานะครับ เบอร์อะไรเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะครับ ผมจะใช้กระดาษ นะครับ กระดาษทรายนะครับ ขัด ให้ทั่วนะครับผม ขัดไปเรื่อยนะครับ ขัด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  ขัดอีกข้างครับ ขัดไปเรื่อยครับ บางท่านก็ว่าทำไมไม่ซื้อใหม่ ก็คือไม่มีตังค์ครับ เรามาขัดเอา นะครับ ถ้าใครมีตังค์ก็ซื้อใหม่ครับ แต่ว่าเราไม่มีตังค์เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ลองฟังดู นะครับ มีประโยชน์แน่ๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขัดอีกนะครับ ขัดนะครับ กล้องนะครับแบบ ปรับกล้องนิดนึง นี่นะครับ ตัวนี้ก็ขัด นะครับ ออกครับที่มันติดคราบนะครับเหนียวนะครับ กระดาษทรายนี่ขัดดีแท้ๆนะครับ ขัดดีสุดยอดเลย นี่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 ออกแล้วครับ นี่นี่นี่ออกแล้วครับผม โอ้โอ้ออกแล้ว โอ้ออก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  ออกดีออกดีออกดี โอ้ สุดยอดนะครับ ว้าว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  ออกดีแท้ๆครับ อู้อู้อู้ ยอดเลยครับ ยอมนะครับยอมนะครับ ยอมนะครับท่านผู้ชมครับออกดีมากเลยครับ โอ้โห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  ไม่ธรรมดาครับ ไม่ได้โม้ จะโม้ไปทำไมครับ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือทำนะครับ ผมขอใช้เวลาขัดไปเรื่อยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด3ขั้นตอนนะครับนี่คือตอนที่1นะ ขั้นตอนที่1นะครับ จะขัดไปให้ทั่วนะครับ ตรงไหนมีไฟเราก็ขัดนะครับ เดี๋ยวเจอขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเราขัดจนทั่วนะครับคิดว่า ยางที่ติดหรือว่าอะไรที่ติดอยู่ ในไฟนะครับ ก็จะออกขาวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใช้อะไรต่อจากกระดาษทรายนะครับ อ่ะไปเลยไปดูกันเลยเอาเนื้อไม่เอาน้ำ นี่ครับขั้นตอนต่อไป ผมใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับ นี่ ครับมีผ้าชุบนะครับ เริ่มกันเลย ไม่เอาน้ำเอาแต่เนื้อ วันนี้มีแต่เนื้อไม่มีน้ำ ถ้าท่านอยากได้น้ำต้องเตรียมน้ำมาจากบ้าน นะครับก็จะเช็ดนะครับเห็นไหมครับ ออกแล้วก็เงาเริ่มเงาแล้วนะครับน้ำยาล้างเล็บนะครับ นี่นะครับ ครับชุบผ้านะฮะเนี่ยเช็ดออก นะครับเห็นไหมครับ เริ่มใสแล้วนะฮะ นี่นะครับ เริ่มออกครับ เช็ดไปเรื่อยครับ ใสปิ้งครับเนี่ยน้ำยาล้างเล็บกัดดีครับหลังจากขัดกระดาษทรายแล้วนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ใสมากเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ น้ำยาน้ำเล็บครับนี่ครับผมกัดใสครับ เริ่มใสแล้วเมื่อกี้ขัดกระดาษทรายไปแล้ว เดี๋ยวจะเฉลยว่าใช้กระดาษทรายอะไรนะฮะ อย่าให้โดนสีรถนะครับเพราะว่าน้ำยาเล็บกัดรถอ่ะอย่าให้โดนสีรถ นะ จะโดนมือได้ไม่เป็นไร เช็ดก่อนครับยารถเช็ด นี่ครับเริ่มใสแล้วนะครับ เห็นครับเห็น ไม่ได้โม้ไม่ลงมือทำไม่รู้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำครับนี่ก็ ออกแล้วนะครับเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะฮะ นะครับพอผมขัดน้ำยาล้างเล็บนะครับก็จะเริ่มใสขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเริ่มใสขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ต่อเลยครับต่อเลย ไม่มีเนื้อมีแต่น้ำโอ้ไม่มีน้ำมีแต่เนื้อ ไม่มีน้ำมีแต่เนื้อ ครับพอขัดน้ำยาล้างเล็บเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่3ครับ ถ้าท่านใดไม่มีวัสลีนครับผมใช้ตัวนี้ครับน้ำมันมะกอกน้ำมันโพมันน้ำมันทำอาหารนะครับ มาลองดูนะครับว่าจะใช้แทนวัสลีนได้ไหม ชมกันเลยครับเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำครับ ถ้าท่านใดอยากได้น้ำก็ เอามาจากบ้านนะครับที่นี่มีแต่เนื้อ ครับเช็ดครับ แทนวัสลีนครับผม นี่ครับเริ่มใสปิ๊งนะครับผม เห็นชัดแล้วครับ ว้าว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 ใสแล้วครับใสแล้ว โอ้ ชัดเจนมากเลยครับ อู้อู้ อู้อู้อะไรจะออกดีขนาดนี้ใสปิ๊งเลย ว้าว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  ไม่ธรรมดาครับ ท่านผู้ชมครับ ใสปิ๊งครับ เห็นไหมครับ ใสปิ๊งแล้วนะครับ นิดนึงนะครับ ชุบ น้ำมันโพมัน น้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันทำอาหารนะครับแทนวัสลีนนะครับ น้ำมันมะกอกช่วยกัดพวก เศษสนิมนะครับดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับท่านก็จะเห็นไฟนะครับ เริ่มชัดเจนแล้วนะครับ ครับแทนวัสลีนได้ครับ น้ำมันโพมันน้ำมันมะกอกนะครับ ผมใช้น้ำมันโพมันทำอาหารนะฮะ ปลอดภัยดี ว้าวว้าวไฟใสปิ้งเลยครับท่านผู้ชม อ่ะมาดูกันนะครับว่ามาดูใกล้ๆกันเลย ที่ขัดแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าวใสปิ้งแล้วครับผม หลังจากที่ทำไปนะครับ ผมจะเฉลยนะครับว่ากระดาษทรายผมใช้เบอร์อะไรนะครับ กระดาษทรายเบอร์ นี้ครับเบอร์1,200นะครับกระดาษทรายละเอียดเบอร์1,200นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับผมก็จะใช้ น้ำยาล้างเล็บนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่3ผมใช้น้ำมันโพมันหรือว่าน้ำมันมะกอกนะครับทำอาหารนะครับแทน วาสลีนนะครับนี่ ก็จะคงความเงางามนะครับให้ไฟเงางามนะครับนี่ใสปิ้งเลยครับผม ว้าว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 เหมือนได้ใหม่เลยครับ ไม่ต้องซื้อครับนี่เทคนิคง่ายๆครับ3อย่างครับบวกกันวันนี้นะครับ เหมือนกับท่านได้ไฟใหม่นะครับว้าวว้าวว้าวสุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากเลย โอ้นะครับนี่3อย่างเท่านี้เองนะครับ ลงทุนไม่กี่บาทครับ กระดาษทราย25 บาท น้ำยาล้างเล็บ20 บาทน้ำมันโพมันขอมานะครับน้ำมันโพมันทำอาหารนะครับ แค่นี้ครับ3รายการ จบ เดี๋ยวเจอกันคลิปหลังครับมีอะไรก็ จะแนะนำมานะครับ มีอะไรดีๆก็จะแนะนำให้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับติดตามไว้ครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ